แรงไม่ยั้งลีน่าจังชี้หน้าด่าดีเจแมนอวดรวยขับรถหรูทะเบียน 10 ล้าน แรงไม่ยั้งลีน่าจังชี้หน้าด่าดีเจแมนอวดรวยขับรถหรูทะเบียน 10 ล้าน หลังก่อนหน้านี้เพิ่งขอร้องพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์อย่าฟ้อง อย่ารังแกคนแก่ ก่อนหน้านี้ลีน่าจังเพิ่งมีข่าวลือว่าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมฟ้องดำเนินคดี หลังจากวิจารณ์ถึงปมเลิกลากันระหว่างเวียร์และเบลล่า ก่อนออกมาเปิดใจและขอร้องว่าอย่าฟ้องอย่ารังแกคนแก่เลย แต่ล่าสุดก็มิวายไปชี้หน้าด่าดีเจแมนอวดรวย โดยดีเจแมนได้โพสต์คลิปลงใน TikTok ดีเจแมน 9999 พร้อมเขียนข้อความว่าไม่เจอกันนานด่ากันซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแฮชแท็กโคตรแมน แฮชแท็กโคตรแมน แฮชแท็กโคตรแมน Official แฮชแท็กดีเจแมน แฮชแท็กดีเจแมน แฮชแท็กลีน่าจัง ซึ่งในคลิปนี้มีเนื้อหาว่า คุณผู้ชมนี่ดีเจแมนอวดร่ำอวดรวยขับพอชแล้วยังซื้อป้ายทะเบียน 10 ล้าน จะอวดรวยไปถึงไหนหมั่นไส้ ไอ้ดีเจแมนเก็บเงินทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกหลาน จะขับรถหรูทำไมรวยนักหรอหมั่นไส้ เพราะฉันขับแค่ฟอร์จูเนอร์ ซึ่งดีเจแมนยกมือไหว้และบอกว่าของเมียครับ ของเมีย ทางด้านลีน่าจังเลยพูดต่อว่า อ้าว ของใบเตยอาสยามหรอ ใบเตยเธอฉลาดมากนะ เราต้องยึดสมบัติทุกอย่างเป็นของเรานะคะ ผู้ชายไม่สำคัญเท่าเงิน ผัวก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ดีก็หาใหม่ เงินสำคัญกว่าผัว ก่อนที่ทั้งสองจะหัวเราะและยกมือไหว้กัน